ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วทิดโยคนหล่อแต่มิโก้นะครับผมก็มาทำกับข้าวกินเหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็ไม่เว้าหลายแย่ให้นะคุณผู้ชม พูดมากไม่ได้นะเดี๋ยว ถ่ายคลิปยาวไม่ได้นะครับนะ นี่เต็มเต็มครับเต็มเต็มอีกแล้วครับมา ก็หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตั้งน้ำมันนะครับตั้งกระทะนะครับ ว้าวคุณผู้ชม พอน้ำมันเริ่มร้อนเสร็จแล้วเราก็จะการนี่เลยครับ ไม่เป่าไหลอย่าให้กระเทียมกระเทียมหอมเหิมไม่ต้องใส่แล้วครับคุณผู้ชมง่ายๆบายทิดโยครับ เราไม่ใส่นี่ลงไปเลยครับไข่ลงไปเลยครับโคเลโคเลนิดๆหน่อยๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ตามนี่เลยนะครับเส้นใหญ่นะครับโอ้โหมองไม่เห็นนะครับมันสะท้อนแสงนะครับเนาะ นี่ครับ เราจะใส่ลงไปครับ ไม่เบาหลายอย่าให้พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับคุณผู้ชม เราก็จะใส่รสดีลงไปหน่อยนึง ครับใส่ลงไป ครับ จากที่เราใส่รสดีลงไปแล้วนะครับเนาะเราก็จะตามแบบนี้ครับคุณผู้ชม ซีอิ๊วขาว อืมสูตรต้มผัดแกงทอดนะครับเราก็จะการโคเลโคเลโคเลเลย อืมไม่เอาอะไรให้คุณผู้ชมเดี๋ยวเมมเต็มเดี๋ยวเมมเต็มคลิปยาวไม่ได้นะครับเนาะ นะนี่ครับ จากนั้นเราก็จะมาเหยาะซีอิ๊วดำลงไปจักน้อยนึงเพิ่มสีสันให้เขาเข้มๆขึ้นมาหน่อยนะครับคุณผู้ชมส่วนพี่น้องว่าหลายให้เรียบร้อยแล้วก็แล้วเราก็เสร็จนะครับ โหเป็นไงครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับชม ทีนี้เราก็จะตักใส่จานนะครับ ว้าว ครับแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็ตักใส่จานลงไปเลยครับ มาปิดไฟก่อนนะครับคุณผู้ชม ฮ่าฮ่าฮ่ายังไงครับยังไงครับ นี่ คุณผู้ชมให้ผมกี่คะแนนครับอย่าลืมให้คะแนนผมด้วยนะครับ ครับคุณผู้ชมแล้วแล้วเราก็เสร็จนะครับจัดจานนิดหน่อยปรุงด้วยกระเทียมโทนดองแล้วก็กระเทียม สดๆเลยแล้วแกมพริกนิดหน่อยครับมาว่าวไหลเยให้นะครับคุณผู้ชมเราเราถวายครูบาอาจารย์เสร็จแล้วเราก็มากินกันครับ ว่าวไหลเยให้วันนี้หิวครับหิวก็กินนิดหน่อยนะครับเนาะ แค่นี้พอนะครับข้าวงดเว้นนะครับอืมนี่ก็ข้าวเหมือนกันเหมือนกันนะครับ อืมมาครับคุณผู้ชมว่าวไหลเยให้เดี๋ยวอ้ำมากินด้วยกันกับผมครับ อือหือ อื้อหือ ดูทิดโย แซ่บนัวอร่อยคือเก่า ขนาดทำง่ายๆก็ยังอร่อยครับชม อื้อหือเพิ่มความเผ็ดด้วย อืม อืม มาครับมาครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับที่สั้นๆ ก็อย่าลืมให้คะแนนด้วยการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ ทิดโยคนซื่อเสื้อคนหล่อแต่มิโก้ด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายค่ำคืนนี้ขอทุกท่านทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับบ๊ายบาย กระเทียมโทนดองครับ อืมปิ้นปิ้นปิ้นกระเทียมไม่ตายครับลืมทุบมัน มันดิ้นดิ้น อืม บ๊ายบาย